Ok, nhớ số nó là bé là สัมภาษณ์ bé tua ít tụ lòng cao trong cao sắp lỡ nhớ cho lúc lan nó nè. Là bé nông hết nữa lúc bé chào. Lúc bé chào.
เอกูลุงเบตะเกียว
อ๋อlúc bé tiệt kia nó nè, cái đó nhiều lý cha là.
เอกูนุ่นยงอายุอายุประมาณยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อายุประมาณยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ๋อหนึ่งนุ่นยงหนึ่งกับอีนะเอก็ชงก็น้อยก็บอกตามมาตุลุนะ
เอจีเต้าหัว
Yes.
ยังไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีคนเดียวหรือว่าไม่มีหลายๆคน
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า <laughs> 你知道吗？都录那样啊，哎呀，ก็ปวกันได้เหรอ
เอจิกะ
อ๋อไอ้ก็ว่าเขาเหลือเราก็ว่าเชียว
เอญอเจอยู่มิญว
Nyob tsev yus me nyuam.
เนี่ยเฉยๆมันอย่าเสื้อไอ้ก็เชื่อว่าเขาเหลือเชียวแล้ว
เอกู้วัวในในบ้านเหรอ
ไอ้ตัวบอกบอกก็หมดข้าวเจอที่แน่เออก็หมดข้าวเจอเชียว
เอมัวเสื้อกันหนาว
อ๋อหนึ่งหมัวเสื้อกันหนาวได้เหรออ่ากูถอก็รีอ่าเฟซมาเตานะก็รีเฟซไปคุยเจ้า
เออุเลเฟสยอเอพิมพ์พาเซ่รอบเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
Okay.
อ๋อเหรอเอ้ก็เลยสเปคผู้ชายตรงนี้จ้ะนะ
อุเลสเปคผู้ชายเหรอเออชอบเอตัวเองยิ้มเก่งฮะตัวสูงอ่ะ
อ่าเอ้นิสัยนี่ก็เนี่ยนิสัยเลยจ้ะ
นิสัยหรอกเอเนี่ยตัวเองแบบเป็นผู้ใหญ่กว่า
น่าสละอ่าอ่ากูถออ่าฝากไปรู้ช่องอ่า Zoo Nraug Channel แท้ก็บุ้มวันนี้เชียร์ฝากไปรู้อ่าช่อง Zoo Nraug Channel แท้
เอทอกว่าไม่ติดตามเอช่องหนอดังดอ
อะไรว่าว่าชมดาวนะ。